สวัสดีครับ วันนี้ เรามาจะมาแนะนำเรื่องของ balance กาน่ากันนะครับที่ที่ที่เคยโพสต์ไป วันนี้เรา balance กาน่าจะเป็นยังไง มันก็จะแบ่งหลาย อี พี นะครับ วันนี้มา อี พี แรกก็จะมีการแนะนำของเรื่อง ชุดสาย นะครับ ชุดสายก็จะมี ขึ้นสายธรรมดาครับหาทุ่นวันนี้ผมใช้ทุ่นหางตัน หนึ่งจุดสอง น้ำค่อนข้างตื้นแล้วผมก็ หาทุ่นที่สั้นหน่อย แล้วก็จะมีนะครับ stopper stopper ลูกบน สองลูก ลูกล่างเอาไว้ล็อกทุ่นนะครับแล้วลูกบนเอาไว้ mark ระดับน้ำ เวลาเราหาระดับน้ำเสร็จนะแล้วก็ลูกล่างสองลูก ก็คือลูกล่างสองชุด แล้วก็จะมีตัวชุดสุดท้ายล่างๆเสร็จก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอาไว้ล็อกตะกั่วนะครับ แล้วชุดสายหน้า ก็ ระยะความยาวของชุดสายหน้าก็คือยี่สิบเซน กับ ห่างสามนิ้วมือก็ยี่สิบห้าเซน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ความยาวของของชุดสายหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าชุดสายจริงๆเนี่ย ก็ให้ ลูกหมุนอยู่ประมาณด้าม ด้ามจับนะครับแล้วก็ ความยาวเลยส้นเบ็ดได้นิดนึงหรือไม่มากนะครับเผื่อการเล่นแล้วก็เก็บสายนะครับเพราะว่าชุดนี้มันยาวกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าน้ำมันตื้น ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าชุดสายอย่างนี้แล้วเราเลือกทุ่นแล้วไอ้ทุ่นที่ใช้ในการตก balance เนี่ย balance แบบแบบผมเนี่ยนะครับ ก็คือรากเหง้ามันจะเป็นการตกแบบญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าเอาวิธีการตกของญี่ปุ่น หลายๆแบบมารวมกันแล้วตั้งทุ่นแค่ครั้งเดียว แล้วตกได้หมดในในชาร์ตนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าชาร์ตของญี่ปุ่น ตกเป็นยังไงแล้วก็ เราเราจะตั้งทุ่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็เราจะ ตก ในแบบต่างๆให้ดูกันนะครับแต่ อี พี นี้เนี่ยผมจะตกพื้นฐานให้ดูก่อนก็คือเป็น Uebaritonton นะครับก็คือขอสั้นแตะ นะครับเมื่อชุดสายมันเซตกันแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เรื่องของการหาระดับน้ำ การหาระดับน้ำค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับสำหรับการตกในวิธีนี้ถ้าเราเสียเวลากับการหาระดับน้ำสักนิดหนึ่งเราจะได้อาการที่แม่น นะครับ แล้วก็อาการกินที่ชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหาระดับน้ำยังไงตอนนี้ผมจะตั้งทุ่นก่อน ตั้งทุ่น อ่าตอนนี้มีกี่ข้อเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทุ่นมีเก้าข้อผมก็จะตั้งไว้สักแปดข้อ เนาะเผื่อว่าให้มัน คุมอาหารได้เนาะ ถ้ามีสิบสองผมก็ตั้งสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ไม่ฟิก แต่ว่ามันจะมี พ่วงไปถึง อี พี ต่างๆเลยในการใช้ยกเหยื่อเนาะในการใช้ลอยใช้อย่างเงี้ย มันก็จะสัมพันธ์กัน ตั้งแต่เรา เซตทุ่นตั้งแต่แรกเลย นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ เริ่มเล่นผมแนะนำให้ใช้ทุ่นหางกวงนะครับ กวงจะค่อนข้างจะตั้งง่ายหน่อยแล้วก็อาการก็ชัดครับในในในคลิปที่อาจารย์เนกตกหลายๆคลิปก็ใช้หางกวง ตั้งลอยก่อนนะครับ นะตอนนี้ทุ่นลอยอยู่ที่ กี่ข้อเนี่ย อ่า ตอนนี้ผมพอดีทุ่นตัวนี้ผมใช้เมื่อสามวันก่อนอยู่แล้วเพราะว่า มันถูกตั้งไว้ละ แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณแปดข้อนิดๆเพราะว่าทุ่นยังไม่ไม่อิ่มน้ำอ่ะแปดข้อละ ถ้ามันไม่ได้ลองดูครับตีสุดสายอย่าให้สายลอยนะ ทุกอย่างต้องตีสุดสายนะ จากน้ำมันตื้นนะ ตั้งยากนิดนึง อ่ะได้แล้วครับตอนนี้อยู่ที่ แปดข้อ อยู่ที่ข้อดำโผล่พอดีนะครับตอนนี้เราเราเมื่อเราตั้งทุ่นได้ละ เราก็จะชั่งอาหารละ ว่าทุ่นตัวเนี้ย ใส่อาหารสองก้อนแล้วลอยได้กี่ข้อครับ มาดูกันซิว่าใส่อาหารมีลอยได้กี่ข้อ เรามาดูกันว่า ทุ่นเนี้ย คุมอาหารลอย ได้กี่ข้อ อยู่ประมาณสามข้อ ซึ่งมันก็พอสำหรับผมละ มันได้สองอย่าง ต่อไปหาระดับน้ำนะครับ หายางลบหรือตะกั่วเล็กๆก็ได้ครับ อ่ะใส่ขวดเล็กๆก็ได้ครับ หาระดับน้ำ โยนไปสู่สายครับ ได้กี่ข้อเอ่ย ตอนนี้ได้สี่ข้อยื่นไปสุดแขน ไม่ขึ้นนะครับ อ่า ลงมาใหม่ ระดับน้ำยังไม่ได้ โยนไปสู่สายครับ สาย จมน้ำ ตอนนี้ได้กี่ข้อ อ่ะตอนนี้ได้อยู่ประมาณ หกข้อ ขอสั้นแตะนะครับเกี่ยวที่ขอสั้นนะขอสั้นแตะให้หน้าหน้าแบบหน้าตั้งเก้าสิบองศา เป๊ะๆเลย ยื่นแขนแล้วจะต้องไม่ไม่ไม่ ไม่เลยจุดที่ตั้งไว้นะครับ ก็คือประเด็นก็คือ ตั้งเราตั้งไว้ที่ข้อไหนให้หาระดับน้ำที่ข้อนั้น อ่ะตอนเนี้ยมันอยู่ที่ข้อที่แปดแล้วครับ พอดีเป๊ะเลย นี่คือเราตั้งเมื่อกี้เราตั้งรอยเท่านี้ แต่ว่าตอนเนี้ย เราก็จะ หาระดับน้ำให้ได้เท่านี้โดยที่เรายื่นแขนออกไป มันจะไม่โผล่ นะครับนี่ยื่นแขนแล้วนะ มันก็จะได้ที่ตั้งอยู่ นะเมื่อได้ระดับน้ำแล้ว ครับเมื่อได้ระดับน้ำแล้ว เราก็ต้องเอา stopper ลูกบน ไป mark ไว้ mark น้ำนะครับเอาลูกบน mark ไว้ ข้อดำที่ที่เราตั้ง นะครับมันก็จะได้ระดับน้ำที่ที่เราตั้งตั้งแต่แรกไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับมันจะเป็น มันจะพ่วงไปถึงการตกในแบบวิธีอื่นเยอะเลยเวลาการเราจะแก้เกมอะไรเราจะใช้ตัวนี้เป็นการ เป็นตัว กำหนดว่าเราจะตกแบบไหนแล้วเราสามารถคืนกลับมาในในวิธีของเราได้ เมื่อเราวัดระดับน้ำได้แล้วนะเราก็มาดูมา mark ดูว่า เนี่ยครับ เราตั้งไว้ข้อนี้ เราก็เอา stopper mark ไว้ที่ข้อนี้ อันนี้คืออถ้า mark แล้วหาระดับน้ำขอสั้นได้แล้ว แตะแล้วเก้าสิบแล้ว ให้ mark ไว้ เพราะว่า มันจะมีผลพวงไป ในการตกในวิธีอื่นเพราะซึ่งหรือว่าเรายกหรือว่าเราอะไรเงี้ยเราจะกลับมาที่เดิมได้ โดยที่เราใช้ระดับน้ำตัวนี้เป็นการ กลับมา ในแต่ละในแต่ละวิธีนะครับ มา ตอนนี้เรามาดูวิธีแรกก็คือขอสั้นแตะ นะครับ วิธีนี้ ก็จะเรียกว่า Uebaritonton นะครับ ก็คือการใช้ขอสั้นแตะแบบนี้ ขอสั้นจะแตะแบบนี้ อาหารหมด ขอสั้นก็จะไม่ยกนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ อาจจะล้ำหน้าไปนิดนึง ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะ ไล่ไล่ไล่กลับมาไว้ที่เดิม อาหารหมดขอสั้นจะต้องไม่ยกนะครับ วิธีนี้ เป็นวิธีแบบจะมีวิธีการกินอยู่ประมาณสองขั้นตอนสามขั้นตอนนะครับ ก็คืออูเอะเนี่ยคือการตอก ใช้อาการตอก จะมีอ่านสองอาการนะครับ ก็คือตอกหนึ่งข้อถึงสองข้อสามข้อแล้วแต่ ปลาชนิดนั้นจะกินมันจะไล่ก่อน ไล่ไล่แล้วตอก แล้วก็ อีกทีอีกวิธีหนึ่งก็คือการโยนหมายความว่าเราตั้งไป ลงไปละ แล้วกินถอนถอนจนเห็นเต้าทุ่นจนเห็นคอเต้าเต้าทุ่นอย่างนี้ ถอนมาถึงตรงนี้ก็คือการกินย้อนแล้วนะครับ ถ้ามันกินแล้วถอนมาถึงตรงนี้ตอนแรกเราตั้งเราตั้งตรงนี้แต่อาหารตกอาจจะไปอยู่ตรงนี้ ถ้ากินกินกินแล้วมันถอนขึ้นมาจนถึงตรงนี้ หรือว่าอย่างเงี้ยก็คือโดนแล้วครับวิธีการกินย้อนกับวิธีหนึ่งกินแล้วตอก ตอกข้อเดียว ซอยซอยซอยยกขึ้นยกลงไม่เอานะครับเราจะเลือกจังหวะที่มันตอกเท่านั้นก็คือให้มันเต็มปากก็คือมันจะตอกปุ๊บ ข้อหนึ่งอ่านทุ่นอ่านไม่ต้องอ่านข้อข้างบนนะครับให้อ่านข้อชิดน้ำมันจะตอกครับมันจะตอกลงสั้นๆแน่นๆการตอกกับการกดไม่เหมือนกันเราจะไม่ใช้จะไม่เลือกวิทย์ในในจังหวะที่มันกดนะครับ เราจะเลือกวิธีจังหวะที่มันตอกแน่นๆนั่นคือการกินของปลาการดูดเหยื่อนะครับมาดูอาการของวิธีขอสั้นแตะกันนะครับแบบเต็มๆเนาะในคลิปใน อี พี นี้ ตอนแรกเราตั้งไว้ที่แปดข้อ พอไปสุดสายเลยนะครับ กดสายให้ลงแล้วก็วางคันเลย อาการกินเป็น มันจะเซตอยู่ที่ อ่ากินเฉยเลยนะ โดนแล้วนะครับ นี่คือการปลามันเข้าละ มันก็ลากจมเลยที่ขอสั้นนะครับ ค่อนข้างจริงจัง เป็นปากบนกลางปากเลยนะครับ อาจารย์ลากขึ้น ยังไม่เห็นอาการเซตนะครับเดี๋ยวรอมันเซตอาการดีๆนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจริงจัง อืมโฟกัส อ่าชัดแล้ว ตอนนี้ปลากำลัง เจอเหยื่อเล่นเหยื่อแน่นอน <coughs> กดครับกดจังหวะนี้มาไม่เอานะ ขอตอกครับ ยกขึ้นมาถ้าเกิดยกอย่างนี้สักแป๊บจะตอกละ หน้าน่ะตอกเบามากครับ โดนไหม โดนแล้วครับ นะ นี่ แบบนี้นะครับเนี่ยตัวที่ตอกเมื่อกี้เบาๆเมื่อกี้ เนี่ยกลางปากเลยปากบนด้วย มาดูอูเอะกัน เซตตัว อ่า ทุนอาการนิ่งน่าสนใจหน่อยถ้ากินก็กินชัดเลยนะเนี่ย กดนะครับไม่มีตอก นี่พาเดินแล้ว โดนแล้วครับ
เอา ถือกล้องหน้า เปลี่ยนกล้อง
อืม เต็มปากอยู่นะ ตัวไม่ใหญ่มากประมาณสี่ห้านิ้วครับ
โคตรใส
หาทุนไม่เจอ อ้าวกินเฉย โอ้มีไซส์สวยนะ เป็นการลากวิ่งก็หมายความว่า จะคือคือเหยื่อมัน เนี่ยครับ กินคาบวิ่ง เหยื่อแตะปุ๊บคาบวิ่งเลย หาอาการกันว่าถ้าเกิดกิน แบบ อุเอะใส่เหยื่อครับ คลึงตูดเหยื่อนิดเดียวครับให้มันแตกจากหัวนี้ไป มันจะละลายน้ำไปเรื่อยๆมันค่อยๆละลายนะครับมันจะไม่แตก ออกเป็นเสียงๆนะครับ แค่นี้ ก้อนเท่าเม็ดถั่วครับ
มันกินเร็วนะเสร็จออนตะกี้จะกินแล้ว
อืม โดนนะครับนี่ต่อข้อเดียว นี่คือปลาน้อยกินต่อข้อเดียวนะครับลงไปจะกินเร็วมากอ่ะกลางปากนะฮะ เนี่ยครับที่มันต่อข้อเดียวนะครับกลางปากบนเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอาการโยนเลยนะครับนะ คือกินการโยนคือการกินถอนนะครับ ถอนจนเห็นเต้า ซึ่งที่นี่ที่บ่อ ออโต้ ของช่างออโต้ ปลาค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้โอ้อุปสรรคใต้น้ำครับ ทุ่นเซ็ตตัว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของว่าใส่อาหารสองก้อนแล้ว ทุ่นมันจะเหลือกี่ข้อเนี่ยเรามาคุยกันแล้วแต่ สภาพของพื้น การ slope นะครับบางครั้งมันก็ไม่ใช่ได้ลงไปข้อเดียวนะอันนี้พื้นมันค่อนข้างจะเท่ากัน ฉะนั้นมันก็จะลงไปแค่ข้อถึงสองข้อ โดนแล้วครับต่อแค่นี้นะครับโดนละ อ่ามีไซส์หน่อยสองตัวเลย <laughs> ตอกเมื่อกี้นะครับโดนสองตัวเต็มปากทั้งสองตัวนะครับไม่ใช่ว่าโดนข้างนะ
โอ้สองตัว
มาดูกันว่าตอกครั้งเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะเต็มปากตัวใหญ่เต็มปากนะครับ กลางปากเลย การตอกแค่ครั้งเดียวที่จริงมันตอกไปครั้งหนึ่งนะครับ นี่พาเพื่อนตายนะครับ คือตัวหนึ่งกินแล้วตัวหนึ่งกำลังจะกินกินดันกินแรงแล้วก็เพื่อนอีกอีกตัวหนึ่งก็เลยตาย เนี่ยเต็มปากกลางปากทั้งสองตัว โอ้ โอ้โอ้จาน โอ้ โอ้โอ้จาน
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
การ no save
no save ครับ
ลำบากแล้วครับ
no save ครับ
เผลอแป๊บเดียวอ่ะ
ไปหมดแล้ว อ้า no save
โอ้ย เออโลดพูดทำไม โอ้โหแห้งเหรอ แล้วก็ แห้งมารู้ด้วย
เออนะ งานนี่แหละ โอ้
เล่นโนเซฟนะ
เอาคนมาคนมา
การอ่อนเห็นนะ
อันนี้เป็น no save ของจริงนะครับ
หัวลงเนอะนี่นะไอ้เบิ้ล
ได้ได้ช็อตช็อตหายาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียหมด ไม่ได้เสีย
โอ้ย ช็อตหายาก ไอ้ ช็อตหายาก
ยอมขาดนะ ยอมเปียละเวลา ยี่สิบสองคนซอยอยู่นะครับเนี่ย อืมอืม เริ่มมีลีลานะนะ ไม่ใช่ตัวน้อยแล้วครับอย่างเงี้ยยกขึ้นมายกขึ้นมาตอก โดนแล้วโอ้
ยัง
ตีไปสุดสายนะครับเนี่ยวิธีนี้นะตีไปสุดสายแล้ว สายลงแล้วก็วางคันปล่อยมันเซตตัวมันจะเหลือกี่ข้อช่างมันนะครับ เราตั้งไว้แปดมันจะเหลือหกแล้วก็ได้นะต่อนะครับตัวเล็กมาแล้ว นั่นเม็ดขึ้นด้วยเอาแล้ว ปลาอะไรครับ จะได้ทิ้ง safe หรือเปล่าไม่ได้ใส่ safe ด้วยนะครับ แล้วหรือนิดนึงครับนี่คือการกระตุกเหยื่อนิดนึงให้เหยื่อมันฟุ้งนิดนึงครับ โดนครับ กระตุกเหยื่อมันฟุ้งมันกินเลยฮะ เต็มปาก ปากบนเลยครับ ไซส์สวยเลยไซส์กำลัง น่ารัก เป็นการเป็นเทคนิคการกระตุกเหยื่อนะครับ ไม่กินขอยาว ที่มันลากไหลลงไปเมื่อกี้กินขอยาว คือกดลงไปหายไปเลยก็คือมันว่าถ้าเกิดว่าขอยาวขอสั้นที่จริงมันกินแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราไม่เอาขอห่างกันมากอ่ะมันก็จะ กินแยก จากกันเยอะเลยก็คือถ้าเกิดเราขอชิดๆกันหน่อยอาการกินก็จะใกล้ๆกันมันก็จะมีจังหวะตอกถ้าเราห่างกันเยอะ สี่นิ้วมือขึ้นไปถึงสิบเซนถึงยี่สิบเซนอย่างเงี้ยมันถ้าเกิดกินขอยาวมันจะเป็นอาการแบบ ไหลย้อนไหลลงมาเลยฮะ ก็คือจะเป็นการลากวิ่งแต่ถ้ากินขอสั้นมันจะตอกแต่ถ้าเกิดว่าเราไว้ขอไม่ห่างกันมาก อาการกินมันจะกินอาการเดียวเลย นั่นกินเฉย
ตัวนั้นมันต้องกดพักนะปล่อยยาวเลย จะจะใช้เสียงตัวนั้น
เอาละครับซอยละซอยละเริ่มเล็มนะครับนะ อืมยกขึ้นมาจะได้เห็นอาการโยนไหม น่าจะเป็นเนี่ยฮะ โดนละ สองตัวครับ เต็มปากทั้งสองตัว นี่ มันจะไม่เข้าเขามันมันจะไม่ค่อยๆเข้านอกนะ ก็ถ้ากินสองตัวก็เต็มปากทั้งสองตัว มันจะไม่เกี่ยว เนี่ยฮะ หนึ่งตัว สองตัว นะฮะ การกินมันจะกินเต็มปาก มา อีกสักเหยื่อ
ดูครับเพื่อนๆครับ รอบนี้เราจะไม่พักกล้องนะครับ
อีกสักเหยื่อ
ดูว่าตัวนี้กี่นาที
เซตตัว เริ่มกินมีมารยาทมากขึ้น กินช้าครับลองกระตุกเหยื่อดูครับ กระตุกเหยื่อครับ เหยื่อเริ่มฟุ้ง บางครั้งการกระตุกเหยื่อนี่กระตุกปุ๊บก็ต้องเตรียมเซตฮุกเลยนะเพราะว่า บางครั้งมันสวนเลยนะครับตอนที่ทุ่นกำลังไหลขึ้นขึ้นเซตที่เดิมอ่ะ มันตอกเลยนะครับ เล่นละเล่นละเล่นละเข้ามาเล็มละอ่ะ โดน
ตัวนี้หนึ่งนาทีห้าวินะห้าวินาทีนะ เต็มปาก
ฝากไปถึงเรื่องของ การกระตุกเหยื่อนะครับ มีผลเยอะนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะ เพราะว่าหลังๆถ้าเกิดว่าปลามันกินไม่ขาดเนี่ย มัน เล่นอยู่เนี่ย ลองดูครับกระตุกกระตุกเบาๆ ตอนนี้ผมก็จะใช้ รีดเหยื่อให้เล็กลงอีกหน่อยเพื่อให้มันกินเร็วขึ้นเนาะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมลองใช้วิธีการกระตุกเหยื่อให้ดูนะ บางครั้งมันกินไม่ขาดนะครับ เร่งมัน อืมเริ่มเล่น อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ถ้ามันเล็มนะครับ ยิบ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 แถวแถวข้อเขียวข้อดำนะนะ ข้อสุดท้ายนะระวังนะ อย่างเงี้ยครับ กดไปนิดเดียว มันมันไม่ไม่ขาด กระตุกได้ กระตุกปุ๊บ ดึงถอยหลังนิดนึง นะครับ มันก็จะยกขึ้นมาอีกหน่อยนึง ให้มันฟุ้งอะครับ ครับ ก็การตกแบบ ขอสั้นแตะหรือ Uebaritonton ของอ ที่เราตกไปเมื่อกี้ มันก็จะมีอาการประมาณนี้ แต่เสียดายที่ว่าเรายังไม่ได้อาการโยนก็คือการกินย้อน ก็ เราก็จะมา แชร์กันว่าการตั้งแบบเนี้ย เนี่ยตั้งตะกั่วแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะตกได้อะไรอีก ก็คือว่าจะตกอะไรได้อีก หน้างอได้ไหมยกเหยื่อได้ไหม ร้อยได้ไหมมาดูกันการตั้งตะกั่วครั้งเดียวการแก้เกมบางครั้งเราไปหมายน่ะ หมายธรรมชาติเราไม่รู้ว่ามันกินยังไง ฉะนั้นการตกแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราเอ่อ ได้ลอง ลองในการที่แบบว่าแบบนี้กินไหมแบบนี้กินไหมเราก็จะรู้ว่าอาการปลาที่นั่นกินยังไง หรือวิธีน้ำวิธีแบบถ้าเกิดน้ำเดินจัดๆเป็นยังไงแล้วว่าเราจะแก้เกมยังไง เราก็จะหาวิธีตกกันแบบ โดยการตั้งทุ่นครั้งเดียว ซึ่งมันจะง่าย ตั้งทุ่นครั้งเดียวตกได้หมด ในชาร์ตที่จะลงให้ ในชาร์ตนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำอะไรได้อีก นะเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ชมบรรยากาศนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมบ่อนะครับ ของช่างออสนะครับ เปิดบริการทุกวัน เบอร์โทรนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ตอนนี้วันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมี อ่า เขาเรียกอะไร ลงขันเนาะ ลงขันนะครับ เราก็นั่งชมได้
ดูเขาตกปลาไปด้วยกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย